Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันที่ ห้าสิบเจ็ด ดีกว่าการมีชื่อเสียงและความโด่งดัง ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดี บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง พระธรรมมาระโก บทที่ เก้า ข้อที่ สอง ถึงข้อที่ สามสิบสอง พระธรรมอพยพ บทที่ สามสิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สี่สิบ และบทที่ สามสิบแปด ผลการสำรวจคน Gen Y หรือรุ่นมิลเลนเนียน พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนหนุ่มสาวมีเป้าหมายในชีวิต คือการมีชื่อเสียง ต่างจากคนสมัยก่อนที่อยากมีชื่อเสียงเพื่อทำบางสิ่งที่มีความหมาย แต่ในปัจจุบันการเป็นคนดังกลายเป็นเป้าหมายในตัวมันเอง ศิลปินระดับโลกอย่างมาดอนน่า ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เคยกล่าวว่า ฉันจะไม่มีวันพบความสุข จนกว่าจะได้มีชื่อเสียงเทียบเท่าพระเจ้า แต่การมีชื่อเสียงและความโด่งดังเป็นเพียงเงาสะท้อนของพระสิริที่แท้จริง ในพระคัมภีร์คำว่า พระสิริ แสดงถึงการสำแดงและการทรงสถิตของพระเจ้า เป็นหนึ่งในคำที่พบบ่อยที่สุด ซึ่งหมายถึงความยิ่งใหญ่ พระบารมี และพระเกียรติของพระองค์ ดาวิดเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ที่มีชื่อเสียง แต่ไม่แสวงหาเกียรติสำหรับตนเอง เขาเขียนในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบหก ว่า ข้าพระองค์รักพระนิเวศอันเป็นที่ประทับของพระองค์ และสถานที่ซึ่งพระสิริของพระองค์สถิตอยู่ แม้ดาวิดจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เขาก็ไม่ได้มุ่งหาชื่อเสียงของตนเอง แต่กลับนำประชาชนให้ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้า ในพระกิตติคุณมาระโก เราเห็นถึงการสำแดงพระสิริของพระเจ้าผ่านการจำแลงพระกายของพระเยซู ทั้งเปโตร ยากอบ และยอห์นได้เห็นพระองค์ทรงสง่างาม พร้อมกับโมเสสและเอลียา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่พระเยซูไม่ได้แสวงหาความโด่งดัง หรือการประชาสัมพันธ์ให้คนทั้งแผ่นดินได้รู้ ตรงกันข้าม พระองค์สั่งพวกเขาไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร เมื่อเรานึกถึงบุคคลที่มีชื่อเสียง เราก็มักนึกถึงความมั่งคั่งและชีวิตที่ดูหรูหรา แต่พระสิริของพระเยซูกลับเชื่อมโยงกับความทุกข์ทรมาน ทันทีที่เสด็จลงจากภูเขา พระองค์ทรงกลับเริ่มตรัสถึงการที่พระองค์จะต้องทนทุกข์และถูกปฏิเสธ ในพระธรรมอพยพ เราได้เห็นพระสิริของพระเจ้า ปรากฏในพลับพลาอย่างเป็นรูปธรรม มีเสาเมฆแห่งพระสิรินำทางประชากรของพระองค์ ทั้งกลางวันและกลางคืน เช่นเดียวกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราในปัจจุบัน อัครทูตเปาโลเตือนใจเราว่า ความทุกข์ยากในปัจจุบันเป็นเพียงชั่วคราว เพราะพระเจ้ากำลังเตรียมเราสำหรับพระสิรินิรันดร์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปด เพราะว่าความยากลำบากชั่วคราวและเล็กน้อยของเราจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์มากมายอย่างไม่มีที่เปรียบ เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ ลองใคร่ครวญสักครู่ในวันนี้ว่า มีครั้งใดหรือเหตุการณ์ใดบ้างไหม ที่ชื่อเสียงและการยอมรับจากผู้คนส่งผลต่อการตัดสินใจของเรา และเราจะให้ชีวิตของเราถวายเกียรติพระเจ้ามากขึ้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระสิริของพระองค์ที่สำแดงผ่านพระเยซูคริสต์ ขอทรงโปรดช่วยให้เราได้แสวงหาพระสิริของพระองค์ มากกว่าชื่อเสียงที่ไม่ยั่งยืน ขอทรงช่วยให้ชีวิตของเราได้สะท้อนถึงพระสิริของพระองค์ ผ่านทุกสิ่งที่เราคิด พูด และทำ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ